สวัสดีครับสำหรับ EP นี้ผมก็จะมาสอน วิธีการตรวจสอบโถงทางเดินอาคารนะครับ เพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการออกแบบและก่อสร้างเลยนะครับ เพราะว่าในกฎหมายนะครับ ได้กำหนดไว้ว่าโถงทางเดินนะครับ ในอาคารอยู่อาศัยรวมเนี่ยไม่ควรความกว้างน้อยกว่า1.50 m นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในกระบวนการตรวจสอบด้วย Solibri กันนะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับ ผมจะไปที่เมนูไฟล์ก่อนนะครับ อันนี้ผมจะไม่พูดถึงวิธีการดึงโมเดลเข้ามาแล้วนะครับ เพราะว่าวิธีการดึงโมเดลเข้ามาเนี่ยลองไปดูใน EP ก่อนหน้านะครับ ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับไปที่คำว่า Rule Set Manager ผมก็จะ สร้าง template นะครับ ต่อจาก EP ก่อนๆนะครับ เบื้องต้นเลย ผมจะไปที่ ช่อง search ด้านบนตรงนี้ฝั่งขวามือนะครับ ตัวหมายเลข template นะครับที่ผมจะมาใช้คือ 238 นะครับ ผมก็พิมพ์เป็น 238 แล้วก็ enter ไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นตัว template มาให้เราดึงเข้ามาใช้งาน ทีนี้ผมจะไปคำว่า rule set folder แล้วก็คำว่า rule set นะครับ ผมจะดึง template นะครับ โดยวิธีการ เลือกคลิกซ้ายที่ template แล้วลากมาครับ เอามาวางนะครับ เอามาวางในหัวข้อของรวม case test กฎด้วย Solibri นะครับ ตรงนี้นะ เอามาวางใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์ครับ มันก็จะเป็น template ย่อยนะครับ template ย่อยให้เองแล้ว จากนั้นผมก็ปิดหน้าต่างตัว Search Rule Set ออกไป เนี่ยครับ ผมก็จะได้กฎมาแล้ว ทีนี้หน้าที่ของผมคือผมก็จะมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชื่อตรงนี้นิดนึง ให้คลิกที่ตัวหัวข้อมันครับ และเปลี่ยน เป็นหัวข้อตรวจสอบโถงทางเดิน ตรวจสอบโถงทางเดินอาคาร จากนั้นนะครับ ผมก็จะมาที่ ตัวหัวข้อย่อยของมันนะครับ หัวข้อย่อยของมันก็คือกฎที่เราจะมาตั้งค่านั่นเอง ผมก็ไปแก้ครับที่ info ฝั่งขวามือนะครับ ไปแก้ name มันหน่อย ก็ให้เป็น กฎข้อที่1นะครับ เป็นกฎข้อ1อันนี้เป็นข้อย่อยนะครับ ของเรื่องของการตรวจสอบโถงทางเดินอาคาร ตรวจสอบ ความกว้างนะครับ ความกว้างโถงทางเดิน ตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ ผมก็อาจจะมาที่คำว่า description นิดนึง ไปกดคำว่า edit ครับ เพื่อที่จะลบครับ ลบข้อความนี้ออกไป แล้วใส่ กฎหมายบ้านเราเข้าไปนะครับ ก็คือคำอธิบายว่าโถงทางเดิน ต้องกว้างไม่น้อยกว่า1.50 m ไม่น้อยกว่า1.50 m นะครับอันนี้เป็นกฎหมายกำหนดเลย ตัวนี้นะครับในส่วนของ description เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไปโชว์ ในส่วนของตัว report อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ จากนั้นครับกดโอเคได้เลย หลังจากที่ผมดึง template มาแก้ไขชื่อแล้วก็ description แล้ว ผมก็จะมาสร้างครับตรงนี้ parameter ก็คือพูดง่ายว่าเป็นการสร้างเงื่อนไขให้โปรแกรมมันตรวจสอบในสิ่งที่เราต้องการนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะเลือกนะครับในส่วนของคำว่า include นะครับ include คือ รวมนะครับ หรือว่าพิจารณาเงื่อนไข ใดเงื่อนไขหนึ่งนะครับ component นะครับ component ที่ผมเลือกใช้ เนื่องจากว่าเป็นการตรวจสอบเรื่องของ space นะครับ เรื่องของระยะพวกนี้ ผมก็จะใช้ component ที่เป็น ในส่วนของคำว่า space ผมก็จะ double click ครับ double click ไปที่คำว่า architect ครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเขียน ArchiCAD หรือเขียน Revit นะครับ เราก็จะมีคำสั่งหนึ่งที่เรียกว่าโซนหรือ คำสั่งพวก space พวกนี้ครับ ใส่เข้าไป เพื่อ ให้มันถอดปริมาณเรื่องของพื้นที่เรื่องของ volume ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลือก ในหมวดของคำว่า space ตัวนี้ กดโอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ พอผมระบุเรื่องของ space เข้าไปแล้ว แต่ว่าโปรแกรมมันก็ยังไม่รู้ว่า space ตรงนี้มันคือส่วนไหนของอาคาร เพราะว่ามัน space มันมีตั้งแต่ space ของห้องนอน ห้องน้ำโถงทางเดินใช่ไหมครับ แล้วก็ space พวก ในส่วนของระเบียงอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะระบุเลย ผมจะระบุ property นะครับ จริงๆ ในส่วนของแง่ property เนี่ยเราอาจจะระบุจากพวก เรื่องของโค้ดก็ได้นะครับ หรือ property ที่เราสร้างขึ้นมาเองก็ได้ เพื่อให้รู้ว่าไอ้ space ตัวนี้มันคือโถงทางเดิน ในเคสนี้นะครับ ผมจะเลือกนะครับ เลือก หัวข้อ property นะครับ โดยการดับเบิลคลิกที่พื้นที่ตรงนี้เลยครับ และไปที่คำว่า classify ตัวนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นคลาสที่ผมเซตไว้แล้วนะครับ บังเอิญว่าในการเขียนโมเดลที่เป็นงานสถาปัตย์ ตัวนี้ครับ ผมใช้ ArchiCAD แต่ว่าโครงสร้างเนี่ยผมใช้ของ Revit มาผสมกันนะครับ ผมจะเลือกเป็นของ ArchiCAD นะครับ เพราะว่า ตัว Space โมเดล Space พวกนี้ผมเขียนจาก ArchiCAD นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ แต่ถ้าท่านไหนนะครับใช้ Revit นะครับท่านไหนใช้ Revit ก็ใช้พวก Master Format Unit Format อะไรก็ได้ที่ระบุ นะครับ ระบุว่ามันคือ โถงทางเดินนะครับ เดี๋ยวไว้ EP หลังๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ เซตที่ตัว Revit หรือ ArchiCAD ให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยนะครับ ในส่วนของ Operator นะครับ Operator ก็เลือกเป็น One Off ครับระบุไปเลยว่า ต้องการใช้ Space เนี่ย ส่วนไหนนะครับ Value ก็คือ Double Click เข้าไป ผมก็จะไปหาคำว่า corridor ครับเห็นไหมพอเราเลือกเงื่อนไขได้ตรงจุดมันแล้วเนี่ยมันก็จะมา list มาให้เราว่า ในส่วนของโซนไหนครับซึ่งมันมีหลายโซนมากผมก็จะเลือกระบุเจาะจงไปที่ corridor นะครับ แบบนี้ ส่วนนะครับความกว้างนะครับความกว้างขั้นต่ำเนี่ยครับตัวนี้คือความกว้างขั้นต่ำตามกฎหมายต้องไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ผมใส่เป็น1.50 m ไปนะครับตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ setting แค่นี้ครับจากนั้นนะครับ ให้เราไปที่ตัวนี้ครับคำว่า save อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่ดึง template ของ default โปรแกรมเข้ามาตั้งเป็น template เราเนี่ยพอเซตเสร็จแล้วเนี่ยให้กด save ทุกครั้งนะครับ จากนั้นนะครับผมไปที่เมนูไฟล์ แล้วไปที่คำว่า checking ครับแบบนี้ ตอนนี้นะครับจะเห็นว่า template ของเรามันยังไม่ active ขึ้นมานะครับให้เราคลิกที่หัวข้อ template คลิกขวาแล้วก็ remove rule set ออกไปก่อน1ครั้ง นะครับและให้กดคลิก add rule set เข้ามาใหม่ครับ เพื่อที่จะดึงมาใหม่นะ อันนี้ก็เป็นหัวข้อ template ที่ผมใช้จาก EP ก่อนๆแล้วก็เป็นหัวข้อ template ที่ผมแก้ไขเมื่อกี้นะครับ จากนั้นครับคลิกเลือกหัวข้อ template กด Open เข้ามาอีกรอบนึงแล้วก็กดโอเคครับก็จะเห็นว่า template มันจะอัปเดตกฎที่เราสร้างไว้ล่าสุดแล้วนะครับจากนั้นเราก็ทำการตรวจสอบโมเดลได้เลยนะครับด้วยการกดเช็คโมเดลครับแบบนี้เห็นไหมครับผมใช้เวลานะครับในการตรวจสอบไม่ถึง1นาทีครับผมก็จะรู้แล้วว่าส่วนไหนของอาคารที่มันมีโถงทางเดินระยะความกว้างที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายนะครับ จากนั้นนะครับผมก็คลิกดูรายละเอียดครับเดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะครับ ตรงนี้นะ นี่ครับพอคลิกรายละเอียดแล้วมันจะขึ้นเลยครับว่า rule set นะครับ rule set ตัวไหนที่มันเป็น แคบกว่านะครับ ตามกฎหมายหรือ1.50 m นั่นเองลอง double click ไปดูครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมมันจะเขียนคำอธิบายด้านล่างด้วยในช่องของ description ตรงนี้ครับมันก็จะบอกไว้ว่า corridor ตรงนี้นะครับแคบเกินไป requirement ขั้นต่ำกำหนดไว้1.50 m นะครับประมาณนี้ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะดูว่าไอตัว corridor เนี่ยกว้างเท่าไหร่นะครับมันมี2วิธีนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู วิธีแรกนะครับวิธีแรกก็คือ ผมจะวัดครับ ไปตรงนี้นะครับที่คำว่า info ครับคลิกที่สามเหลี่ยมเลือกคำว่า dimension แล้วก็ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ scroll เมาส์โดยการซูมเข้ามาใกล้ๆ คลิกตัวนี้ครับขอบตรงนี้เพื่อวัดระยะเห็นไหมครับอันนี้เราก็รู้แล้วว่ามัน กว้างไม่ถึง1.50 m นะครับ1.40 m มันก็ไม่เป็นไปตามกฎหมายแล้ว อีกวิธีเช็คหนึ่งนะครับก็ผมจะไปเปลี่ยนเมาส์ครับเปลี่ยนเมาส์ตรงนี้นะ คำว่า dimension ครับคลิกสามเหลี่ยมแล้วก็เปลี่ยนเป็น info ครับแล้วผมลองคลิกตัวโถงทางเดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับผมจะไปที่คำว่า quantity นะครับ เดี๋ยวซูมให้เห็นนะครับ ตรงนี้คำว่า quantity นะครับ ก็จะเห็นว่า boundary box width นะครับ คือความกว้างเห็นไหมเมตร40ตามที่เราวัดเลยนะครับ มันไม่ถึงเมตร50ตามกฎหมาย อันนี้ก็เป็นวิธีการดูความกว้างของโถงทางเดิน เพื่อให้แน่ใจนะครับว่าโปรแกรมมันได้เช็ค cover ที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าหากใครอยากจะดึงในส่วนของ PDF เข้ามาด้วยนะครับอยากจะรู้ตำแหน่งรู้อะไรนะครับ เราก็สามารถดึงได้นะ ผมจะไปที่คำสั่งโมเดลนะครับ เมนูโมเดลตรงนี้ และไปที่คำว่า folder 2D ครับ ผมจะแยกโฟลเดอร์ไว้เลยนะครับไปที่คำว่า first floor ครับตรงนี้ แล้วก็กดบวกครับ add to selection นะครับ ตัวนี้ เราก็จะได้ PDF แนบเข้ามาด้วยเห็นไหมครับ มันก็จะรู้ตำแหน่งรู้โซนและมันอยู่ในช่วงระหว่าง grid line 3 ถึง grid line เกรด7นะครับ ตรงนี้เห็นไหมอันนี้ก็เป็นวิธีการแบบง่ายๆ และรวดเร็วเลยนะครับ ประมาณนี้ก็ผมก็ขอจบนะครับ วิธีการตรวจสอบโถงทางเดินเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามสอบถามสามารถสอบถามใต้ลิงก์ YouTube ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามใน EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ